ท่านทาได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วคะ่ะมือนี้เพ็ดก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นน้ำซุปคะ่ะน้ำซุปจะ,จะมีขาดบไดมีเกลือน้ำตาลมะเขือเทศหอมหัวใหญ่หลักผักชีคะ่ะที่ขาดบบได้นอกนั้นผักกาดเอีกออยังล่ะทีเขามีอยู่แค่รสิ่ีใส่ไปคะ่ะ เอที่เขาเหลืออยู่ในตูเ้เยน็นนะคะเขาก็มใไซในนี้พักสลัดพักสลัดต่างๆครัค่ะามี่ยังยังก็มือนีหาซื้อบไดาเขาเรียกว่าอย่างหัวใช้เทาหัวใช้เทาหาซื้อบไดายคนสอบๆอบกำลังลวกเสซนค่ะอาเบ่งเขาเตรียมโต๊ะ ตัวงอกนะคะบะมีถตัวงอกได้ใส่ประกาศพร้อมแล้วเนี่ยค่ะเนือ้อในต้มจนเปื่อยละคะ่ะต้มประมาณชั่วโมงกัวคเครื่องเคียงหอมผักชีกชน้ำตาลแล้วก็พริกน้ำปลาอันนี้เป็นกระเทียมเจียวค่ะเทียมเจียวแล้วก็เพิ่อนจะเอาไว้จิม้มมาสตาร์ดไว้ท่ากินกับเนื้อเปื่อยค่ะ,คะอ้า มีคนเก็บเก็บเชอรี่มาฝากโอ้เชอรี่หลังบานใหญ่แล้วกำลังกินได้อ๋ thank you, <c oughs> อจังกิวทีละเนี่ยอือหลอกเต็นกันแล้วค่ะออ๋อ ต้อไปลวกพักพักลงเลยค่ะช ดองล่างเลยค่ะมาจากสวนมาจากหลังบ้านอืมมันสดสดแซ่บออ,อ,อมว่าแต่บาหวานทำนี่หวานกว่าที่คิดผสมอืมเพราะบางปีลูกพ่นจะนน่อย ะบบหวานถ้าปีนี้ใส่ได้ค่ะแซ่บยังสุกบรายหวานไร้ก็สม,มรอเซนอยู่ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวนะ Hi friends <Hi fans. S 2> Good night Gooder Abend ก๋วยเตี๋ยวค่ะเอ่อเป็นเนื้อติดหนังอ๋อโมเมนเนื้อติดมันค่ะจะเบฟวิด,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 ดออยเอ่<ม>เเอเผซุอเนื้อสำหรับใส่ซุปค่ะถ้าเป็นซุปจะติดมันน้อยๆค่ะเพือ่อนก,ก็นจะจิ้มกับมัดสับจิ้มกับมัดสับโอเคค่ะมากินกันเลยค่ะ Mm, schmeckt. Es mm. ist schmeckt. Sehr gut. Oh, super. Lafai. Lafai. Ich habe schon Angst, dass die Suppe kalt wird. Das dauert wieder. Hier ein bisschen aufbauen, da ein bisschen aufbauen. <laughs> so, Hier um, Zwiebeln. Ja, yeah, und Garlic. Garlic. Garlic, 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 Ja, hm. Bonf, ja. Ja, so. das ist schon mal ganz Zucker und Chili, ne? Ja. Mit den Fingern? Oh, ich habe vergessen. Vergessen, eh? ne? Hm. <laughs> Das nächste Mal Suppenfleisch. Und sagt, Prost, Friends. Was ist das? Ah, Wenige. Das ist Ja. Was ist das? Das ist ein Plan. Das ist Ah, und ein Plan. Ne? ganz wichtig. Yeah. Ohne ein geht gar nichts. Open now, now. เป็นยังไงเงาเหมิดเหมดคือเหมิดเหมิดเนาะเอะเยอะัดคือดเงาชดอ่ะ อ่ะอนนาสะใส่อันาณัตนสับปะรดน้คะสับปะรดเนาะเป็นเงาบ่ได้ใส่ตะเกียบใส่ซอนสะดูควโซ่สปาเก็ตตี้ออร์ส กล่องใครจะเฮ็ดไดว่าไรย่างนะคะขากองสุดสั้นขากองไม่ยาวอ๋อกูดลักซี่ใบใบใบระใบกระวานร้อ้บ คิดถึงแก่แก่คิดถึงก pues ๋วยเตี <can <can ๋ยวยุคเมือง่ายค่ะบันเทิงง่ายเนาะยังไปสื่อกินก็ได้เลยคนนั้นน่ามีกินกับมาตัด Ja, ja. Mit vielleicht hm. meinem hm. zukünftigen Partner. Das ist natürlich der Herzchen über meinen Geistesschmack. Ich Gedankengänge, wo, wo ich dachte: Oh mein Gott, hier wird in der nächsten Zeit sehr, sehr hoffentlich sehr, sehr viel passieren. Unterstützung erhält so, äh, die genannte lyoka von ihrer Familie in Essen. Meine Eltern. อย่างหนึงนะ่งเนาะถ้าบ่าเห็นอาหารกะถ้า <c oughs> เ่เห็นอาหารกเห็นค้นถ้าเห็นค้นกับ่าเห็นอาหารมากินกันค่ะือ,ถ,อถือว่าแสบอะค่ะคือว่าถือว่าแสบเฮ็ดเองเพราะว่าถ้าแสบคนนี้ต้องไปกิน้านคาบ้านเฮาค่ะ ไปตะเกียบเลยดีกว่เล็กจ้ะเป็นมาแสบอยู่ด้วยแสบเนือเปื่อยหรอมั้งแสบเนือเปื่อยสุดชอลมิกซ์เล์เดอท์อสเซนมิทไตอสเซน Reisnudeln sind definitiv Thai. Mm -hmm. Und Suppenfleisch ist definitiv deutsch. Mm -hmm. I don't know if you have Suppenfleisch in Thailand. Mm -hmm. yeah. mm -hmm. และสไตล์เซนวิตเต้เยวเป็นของไทยเป็นนะกินคู่กันไปแซ่บอ๋อ you mean that there's a f r y hmm? there's a t r e e what what the name p o l y p o l y ไส้ต้นโพลีนั่นค่ะต้นโพลีไข่ต้นหอมใหญ่ค่ะไข่ต้นหอมใหญ่ but you can cook it without any problems in the soup oh Whenever. Mm. I good yeah, time. First time. But. Yeah, that's good. Mm -hmm. When it is. Mm -hmm. When warm, huh? <laughs> <laughs> is sweet. Mm -hmm. Mm -hmm. Wir sind total gleich vom Herzen, von der Art, wir sehen, ja. wir teilen sogar das Bett. Auf jeden Fall. Siehst so. das so erste Traum, er hat doch schon getrunken. Und der Beton ist da. Jawohl. Also Ein schönes, geiles Zimmer. Habe ich da gefunden, mit so einem Kollegen. Der hat einen Zub. Oh, gerade aufgehört? Mhm. Ich weiß nicht, ich weiß nicht noch mehr. Ich weiß nicht, also, ich nicht noch Ich weiß nicht, ich

Money, kümmer, sai, bậpet neu dir. Bậpet doch, kümmer. Ich hatte schon absehte Sekunden, lästige, dumme Bananen, kèm klein, dumme ไปไปน้ำซุปไปหวานหวานแสบหวานจากพักค่ะแสบกลัวบางร้านไา,า,ายปนะอีกดี บริใส่ซุปก่อนนะคะไริได้ใส่ชูโรสซุปก่อนอย่างเลยใส่เกลือก็น้ำตาลอาจะในซุปจะชส่าลและเกลือคุณวกอรบร์ร์่ล e e กเบร์เบร์ร์น t ลอบบร์ใบรอแเบที่ต้มก็ประมึกมือกรนะคะเมื่อวาน บักไทยใบกระวานค่ะใบรออเบะแบบนี้ค่ะ เบอร์ละถ้วยจานแรกแล้วต่อจานที่สองยังหายคิดถึงเซบ้าพยานมุงหูเรืองที่ฉันทิ้งไนอร่อยไหมคะใครอ้าร์ยู่ อร่อยไหมครคอร่อยไหมคะอร่อยมากมอร่อยมากมาอรู้ปะไหยังต้อบทวนคเพู่อีกเป็นกับเราภาษาไทยไม่ไยยอร่อยมากมอร่อยมากมากทวนคำพูด ติดน้ำกาแฟค่ะติดหนังเอาปรมาติดหนังติดมันมติดมันหนุ่มแบบมอสซิน็กกนนอก เดนาด่ต้อะัวนะมน้อวัด้วยตะวัวตองัวยอะดยต้องระวดอะวต้องระด้วยต้องะด้วยตอังด้วยอะั้มยต้อยาะ้วอ้ออออวว้งะชออนะวัสดีค่ะ